สวัสดีครับ ผมหนุ่มนาแสนสุขนะครับ วันนี้ ก็มานำเสนอ นะครับ ในส่วนของ นาแสนสุขที่มีการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับ
เลี้ยงกบเลี้ยงปลา
นี่คือเลี้ยงเลี้ยงกบนะครับ เพิ่มการเลี้ยงกบเข้าไป โดยการซื้อ ลูกออส
ห้ากิโล
นะครับลูกออสแค่ห้ากิโล
หก หก
หกห้ากิโลนะครับหกกิโลห้ากิโล
ห้าร้อยได้หกกิโล
ห้าร้อยบาทได้หกกิโลนะครับ ดูครับ
เดี๋ยวมันโตแล้ว
นี่ครับตอนนี้มันโตแล้ว ดูมันตัวเล็กๆแค่นี้ฮะอ่ามันน่ารัก
นี่นะมาได้มาผิดนมเนี่ย
ครับ ดูนะครับ มันจะ
มันเป็นโต
มันมามารอกินหัวอาหาร นะฮะเต็มเลยนี่นี่ยายให้หัวอาหารมัน นี่ครับยายกำลังหวานให้หัวอาหารมัน นู่นมันอยู่เต็มไปหมดเลยครับ เนี่ย
พุ่นนมแนมพุ่น
ดูครับ ครับมันเยอะแยะครับมันมาแล้ว โอ้ดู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 มันวิ่งโอ้โห อยู่อยู่นี่ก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 ี่ตัวครับคุณแม่
กระโดดมันว่าวิ่งดอกมันกระโดด
กี่ตัวครับ
ประมาณสองพันกว่า
โอ้ประมาณสองพันกว่าตัวนะครับ พื้นที่ได้ครับ พื้นที่ไม่ได้ไม่ได้แออัดนะครับ
อืมคอก
มีเราทำแบบ เราทำอย่างดีแล้วครับ มีเอ่อคอกข้างล่างนะครับ
ข้างกลางข้างบน
แล้วก็ยึดมาข้างบนอีกนะครับ มีที่อยู่อาศัยอย่างดี
อืม
นะครับ เห็นไหมฮะ
พุ่นผักกระแยงผักแวนเต็มกบเต็มอยู่ในหัน
นี่ครับ นี่แล้วอันนี้ก็เป็นบ่อ บ่อเท่ากันบ่อสูง
นี่บ่อใหญ่นั่นมองเล็ก
อันนี้บ่อใหญ่ เห็นไหมฮะ นี่ภาพรวมครับ นี่เราปิดกั้นหมดเลย
มันมีทางออกทางเขา
นะครับ กันทั้งงูกันทั้งนก กันทั้งคน
แมว
กันแมว กันทุกอย่าง รับรองว่ากบนี่ ไปไหนไม่ได้นะครับ อยู่ในนี้อย่างเดียวเลย มีบ้านอย่างสวยทำบ้านให้อย่างงามดู
บ้าน บ้านสามชั้น หนึ่งชั้นสองชั้น
ดูคุณแม่ทำบ้านให้อย่างดีนู่น อันนั้นชั้นล่าง อันนี้ชั้นบนนะครับ อันนี้เป็น
ชั้นกลาง
ชั้นกลางสระ สระเล่นโอ้พื้นที่กว้างขวางครับ กบสองพันกว่าตัวอยู่สบายเลยนี่นาแสนสุขใครว่างก็มาเที่ยวชมได้เนาะ ครับไม่ได้เลี้ยงยากครับ แค่เอาลูกออสมาปล่อยแค่นั้นเองครับแล้วก็มีอาหารให้ทาน
แค่สามวันเป็นกบเลย
นะครับ สามวันเองเป็นกบเลยครับ ตัวยายเลี้ยงแค่สามวันนี่ตอนนี้ปัจจุบันเลี้ยงมานานยังครับ
สามอาทิตย์
สามอาทิตย์เองครับนี่ ดูสามอาทิตย์
พุ่น
ดูสามอาทิตย์ หลักตาบเลยโอ้โห
พุ่นแม่หนุ่มพุ่น
แล้วเรามีการปลูกผักกระแยง นะผักกระแยงไม่มีนะครับ มีที่สระนาแสนสุขที่เดียว
พูดนะพูดนะ
ดูครับ ดูครับนุ่น มันเล่นกันสนุกสนานอยู่นู่นเลยนี่ลูกออสเห็นไหมฮะนี่เราซูมให้ดูใกล้ๆเลย เห็นไหมครับโอ
นี่นี่เนี่ยซุปวัน้นี้
ยกบสุด เห็นไหมฮะ นี่กบสามอาทิตย์นะครับเอาลูกออสปล่อยปุ๊บไก่อีกสามอาทิตย์สามวันเป็น
สามวัน เป็นกบ
เป็นกบเลยนะครับเป็นกบ
นี่ได้สามอาทิตย์แล้ว
นี่ผ่านมาสามอาทิตย์แล้วตัวขนาดนี้ เห็นไหมฮะนี่ตัวขนาดนี้ปลองปลง
กินอาหารกบอย่างเดียว
กินอาหารกบอย่างเดียวตัวไวครับอย่าไปซีเรียสกับการเลี้ยงไม่ได้มีอะไร อยู่ที่บริเวณพื้นที่นะครับจัดให้เขาหน้าอยู่เขาก็อยู่ได้นะครับ
กำลังหมดสิบกิโล
อ่าเห็นไหมฮะ
หมดหัวอาหารสิบกิโลแล้ว
พื้นที่กว้างขวางครับรับรองเลยว่ามันไม่มีมันไม่กินกันเองหรอกครับตัวมันใหญ่แล้ว นะครับถ้าใช้ใช้เลี้ยง
มันกิน กินอาหารอิ่มมันมากินกัน
อ่าถ้ากินอาหารอิ่มมันไม่ได้ไปสนใจกันนะเพราะว่ากบเนี่ย พอตัวมันใหญ่แล้วมันมันมันเลี้ยงลูกกบมันไม่เหมือนเลี้ยงลูกออสเนาะ ลูกออสมันโตพร้อมๆกันครับมันไม่กินกันนะครับ
อืม
เวลามันโตมันโตพร้อมกัน
นี่ล่ะมัน
มันไม่มีการมากินกันแล้วนะครับไม่มี ดูครับแป๊บเดียวเองฮะสามอาทิตย์ นะครับเรา
พูน
เลี้ยงแต่พอได้อยู่ได้กินเนาะอันนี้
พูนแตกบึมบึมอยู่ขอบพุ่นแม่นเบิดเลยนะ
อืมเยอะแยะ ครับ
นี่
เราทำให้มันดีครับคอกรับรองเลยว่า
มันมีหยังเขาได้
ไม่มีเข้าได้แล้วก็เขาก็อยู่แบบมีความสุขเราก็ เอาอาหารมาให้เขาทุกวันแล้วก็โตขึ้นโตขึ้น
กินข้าวกินแรงและอาหาร
ครับ เวลานั้นเราอยาก
นี่ตรงนี้แหละ
ทานอะไรก็
ลอย
มาเอาไปทานได้เลยนู่น เวลามันเวลามันโตเดี๋ยวมันจะไปบ่อนู่นแหละครับนู่น ตอนนี้มันยังอยู่รวมกันอยู่ เอาคุณแม่เปลี่ยนน้ำมันบ้างไหม
เปลี่ยน
อ๋อน้ำมีการเปลี่ยนด้วยนะครับสูบออกยังไงนี่ ได้ทำทางทางปล่อยออกไหม
นี่เด้ตัวนี้ปล่อยแต่ตัวนั้นตัวนั้นมิด ตัวนั้นมันไหลออกเองข้างนั้น
เอา
บัดนี้ก็เปิดน้ำมันลงใส่
ลงไหม
อืม
เพราะว่ากบมันจะต้องเปลี่ยนน้ำเรื่อยๆแต่ที่นี่เราเราทำเชื่อมกับข้างนอกนะครับมันสามารถน้ำมันถ่ายเทกันได้
อืม อืม ล้อมไว้อยู่แต่ข้างนอกมันเป็น งานหน้า
มันเป็นงานนานแล้วก็น้ำมันก็เข้ามาได้นะครับเป็นการถ่ายน้ำไปในตัวนี่อีกเทคนิคนึงนะ
ตัวนี้สูงตัวนั้นต่ำ
นะครับนี่อีกเทคนิคนึงนะโอ้ดูครับโอ้โห
ตัวนี้มันก็ไหลลงไปหม่องต่ำงานหน้า
ดูดูกบครับ โน่ ไม่ต้องห่วงครับใครบอกว่าเลี้ยงกบยากไม่ได้ยากเลย
เลี้ยงง่ายจนว่า
อ่าเลี้ยงยากเอาเอาเอาลูกออสมาปล่อยแค่นั้นเอง เนาะเอาลูกลูกกบมาปล่อยแค่นั้นเอง
ปุ่น
นะครับ
มันลอยขึ้นมากินอาหาร
นี่ มีการขยายไอ้ผักกระแยงนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับที่นาแสนสุขเท่านั้นที่อื่นท่านไปหาเลยครับไม่มี นะครับที่นี่เรา ปลูกธรรมชาติมันก็โตของมันไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆหยิบขยายออกไปเรื่อยๆนะครับหายากครับผักกระแยง
พูน
อยู่กับกบได้สบายๆนะครับ โอเคครับก็ ว่างๆก็มาเที่ยวชมนะครับ
มันใหญ่กว่านี้จังเบิ่งใหม่อีก
อ่าเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่นะครับ บ๊ายบายครับวันนี้สวัสดีครับ